สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมคลิปการต่อกันพลาของผมนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว gogg นะ ไม่แน่ใจว่าชื่อถูกหรือเปล่านะครับ เป็น Mobile Suit นะครับ จากซีรีส์กันดั้มภาคแรกนั่นเองครับ คือตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้มีbackground กับภาคนี้มากนักนะครับ เคยดูเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นตัดมาเป็นเหมือนกับเป็นตอนพิเศษ 3 ตอนเนาะใน Netflix นะครับ ซึ่ง gogg ตัวนี้นะครับเป็นงาน high grade นะครับผม ขนาด 1:144 นะครับผม gogg เนี่ยเป็น mobile suit จู่โจมใต้น้ำนะ อันนี้ข้อมูลผมก็อาจจะรู้ไม่ค่อยเยอะนะ เพราะผมไม่ได้เป็นแฟนภาคนี้นะครับ อาจจะดูมาไม่เยอะมาก แต่ว่าข้อมูลคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าตัวงานเนี่ยค่อนข้างจะเก่าเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกมาครั้งแรกในปี 2000 นะครับ ช่วงเดือนมีนา ก็เป็นกันพลาเมื่อคือ 20 ปีที่แล้วนั่นแหละครับ มันก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วบวกด้วยความที่เป็น high grade ด้วย เป็นหุ่นลูกกระจอกด้วยนะครับ มันก็จะนิดนึงนะ <laughs> มันจะไม่ได้แบบมีความว้าวขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าดูจากใบต่อแล้วก็ดูจากจำนวนแผงแล้วเนี่ยก็เป็นกันพลาที่คิดว่าต่อง่ายนะครับผม เหมาะสำหรับมือใหม่นะ ถ้าเกิดว่ามีคนชอบตัวเนี้ยนะครับ จริงๆต้องพูดว่ากันพลา high grade หรือว่าพวก SD หรือว่า Entry Grade เนี่ยเหมาะกับมือใหม่หมดนะครับ จะมีแค่บางตัวเท่านั้นแหละที่ผมคิดว่ามัน advance นะ แต่ว่าอะไรพวกนี้มันฝึกกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันเลยดีกว่าฮะ การต่อของผมเนี่ยก็จะเป็นการต่อแบบค่อนข้างจะธรรมดานะ อันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่ต่อกันพลาแบบ professional ขนาดนั้นนะ ถึงผมจะต่อมันมาแบบโห10 กว่าปีแล้วก็เหอะ แต่ว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่อุปกรณ์น้อยนะ ผมก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่อดิบตัดเส้นติด decal นะครับผม อันนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยอาจจะเรียกว่ายัง basic อยู่นะ ก็คือมีแค่ตัดตัวชิ้นงานออกมาจากแผง runner นะครับ แล้วก็มีเอาตัวคัตเตอร์นะครับในการแบบเก็บรอยประมาณนี้นะ อีก next level เนี่ยบางคนก็อาจจะมีใช้กระดาษทรายในการเก็บรอยนะครับ ใช้ตะไบแก้วหรืออะไรนี้ ก็แล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะครับ
เสร็จกันไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Gogg High Grade UC นะครับผม นี่ก็เป็นการต่อดิบนะครับ เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่า เอ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนตรงปกนะครับ คือแน่นอนครับนี่คือสติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์เนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ลูกตาสีชมพูนะ คือถ้าเกิดว่าติดตามสติกเกอร์เนี่ยก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขออนุญาตนำเจ้า gogg เนี่ยไปทำสีเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีติดกาวติด decal อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นใดนะครับ เรามาดูจุดขยับกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าตัวเนี้ยขยับอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่ผมจะปิดงานนะครับผม อ๋อเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึง ครั้งแรกที่ผมเห็นเจ้าสีของตัว gogg เนี่ย สังเกตไหมครับ สีเหมือน เลือดต้มเลยนะฮะในก๋วยเตี๋ยวในเกาเหลานะครับผมเห็นเราก็ หิวข้าวเลยนะครับ gogg ตัวนี้นะครับนี่ครับจะขยับเอวซ้ายขวาไม่ได้ขยับได้แค่นี้นะ แล้วก็ขึ้นลงแบบนี้นะครับ ปิดแขม่วพุงอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนหัวก็จะขยับได้ประมาณนี้นะครับ มันเป็นจอยเนาะเสียบก็จะขยับได้ประมาณนี้ นี่คือด้านหลังครับ backpack เนาะ ก็นี่ข้างใต้นะครับไอพ่นของมันเวลาดำในน้ำนะ ตัวนี้เป็นหุ่นรบใต้น้ำอุ้ยเอา โทษทีฮะ มันก็ต้องเข้าใจว่าด้วยความที่มันเป็นโมเดลเก่าเนาะมันอาจจะ มีอันนี้นิดนึงเนาะขาก็ขยับได้ครับ ขยับได้ประมาณนี้นี่ฮะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ แต่ว่าก็ค่อนข้างอิสระเลย ถ้าจัดท่าดีๆก็นี่ฮะทำแบบนี้ได้เลยเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้ก็ปรับได้นิดหน่อยตรงข้อเท้านะฮะ นี่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แขนก็หมุนได้แบบนี้ครับผม ขยับออกได้ประมาณนี้ ไอ้ที่เป็นข้อเนี่ยไม่ใช่ว่ามันยืดแขนอะไรได้นะครับ มันสามารถ งอได้แบบนี้นะครับ นิดนึงขยับโค้งได้ทำเป็นเวฟได้ประมาณนี้นะ นิ้วก็ขยับได้ทุกนิ้วเลยนะครับผมนี่ ขยับได้นิ้วทุกนิ้วเลย อุ้ยเอาโอ้ นี่ครับกำหมัดก็ได้เนาะอันนี้มันจะหลวมๆหน่อยนะผมต่อ หักไปนิดนึงนะครับ คนที่ต่อก็ต้องระวังช่วงนิ้วดีๆนะ คือผมไม่ได้ต่อหักหรอกแต่ว่าผมมาประกบ นิ้วเข้าไม่ครบนะครับ เหลือนิ้วนี้นิ้วเดียว ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะแงะออกมาแล้วก็เอาใส่เข้าไปใหม่ใช่ไหมผมกดเข้าไปเลยนะครับ ไม่แงะออกมา <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นความผิดพลาดของผมเองนะ นี่ครับผม ตัวนี้ก็หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะก็ไฮเกรดราคาก็ไม่สูงครับ ราคาประมาณ 200-300 นะ มันก็จะทำอะไรได้ไม่มากนะ แล้วก็เป็น โมเดลเก่าด้วย 20 ปีที่แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าสำหรับ ตัวผมแล้วค่อนข้างพอใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะทำอีกนิดนึงให้นะครับ ก็คือตัวนี้มันสามารถเก็บแขนได้นะครับ นี่มันจะมีท่าโพสเก็บแขน ก็คือต้องดึงปลอกไหล่มา มันจะเป็นจอยแบบนี้นะครับ เป็นร่องแบบนี้ นี่ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ได้นะครับ นะครับ ผมมันจะมีตัวท่าเก็บแขนเป็นท่าเฉพาะของตัวนี้เลย นี่ฮะ จะได้ประมาณนี้นะฮะ เก็บแขนประมาณนี้ นี่ครับผม ถ้าเก็บแขน ประมาณนี้เนาะ นี่ฮะ จบไปแล้วนะครับ สำหรับตัว gogg นะ เดี๋ยวเราจะไปทำทรงทำสีอะไรกันต่อนะครับ ทำสีของผมนี่ไม่ใช่หมายถึง airbrush นะครับ ก็จะเป็นแค่ตัดเส้นแล้วก็ หา decal มาติดนะครับ decal จะเป็น decal ที่มาจาก decal เหลือๆจากกันพลาหลายๆตัวที่ผมต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่ผมเอาไป เรียกว่าเอาไป modify ในแบบของตัวเองแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมมั่นใจว่ามันน่าจะสวยกว่าในแบบตัวตั้งต้นเนาะ ต้องเข้าใจว่ากันพลาทุกตัวเนี่ยซื้อมาแล้ว ก็ คนอาจจะคิดว่ามันจะได้ตามกล่องเลย จริงๆมันไม่ได้ตามกล่องขนาดนั้นครับ เราก็ยังต้องไป ดัดแปลงเองในแบบของเรานะครับผม นี่ฮะ ถือว่าชอบนะครับ เป็นหุ่นเบที่เท่มาก มีเสน่ห์ดีครับ ในแง่ของด้วยความที่เป็นกันดั้มภาคแรก หรือว่าไม่รู้เพราะว่าเราเคยเห็นหน้ามันบ่อยด้วยหรือเปล่านะ มันเลยเป็นเบที่มีเสน่ห์นะครับผม เบของกันดั้มภาคแรกเนี่ย
ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเริ่มตกแต่งงานโดยการใช้ตัวสี Panel Line นะครับผมเป็นสีดำในการ เดินร่องแล้วก็ตัดเส้นในส่วนต่างๆนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ทุกคนสามารถใช้ทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ Panel Line เนี่ยจริงๆผมว่าเพิ่งเอามา ใช้ได้ประมาณ 2-3 ปี แต่ก่อนผมใช้ตัวปากกา marker นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกชอบแบบนี้มากกว่า แต่ว่าข้อเสียของมันก็จะมีนะครับ คือมันจะเป็นด้วยความที่มันเป็นทินเนอร์เนาะ มันก็จะมีความที่จะกัดพลาสติกนะครับ ถ้าเราใช้เยอะเกินไปเนี่ย มีโอกาสทำให้พลาสติกเนี่ยแตกได้นะครับ ผมก็ทำแตกมาหลายตัวแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยแทบจะเรียกว่า 60% เลยนะที่ใช้ตัว Panel Line ตัวเนี้ยเราแบบทำให้พลาสติกแตกนะ ก็ต้องระวังนะครับ ใช้ตัว Panel Line เดินเส้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถเช็ดมันออกได้นะครับ ก็ใช้ทินเนอร์นั่นแหละเช็ดออกนะครับผม หลังจากที่ตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมีการติดตัว decal นะครับ จริงๆแล้วมันก็เรียก decal นั่นแหละครับ แต่ว่าเราอาจจะติดปากเรียกกันว่า decal นะครับผม ตัวนี้ผมใช้เป็น decal น้ำนะ ผมก็มีซื้อแยกมานะครับ เป็นลายของพวก Mobile Suit ของ Zeon นะ แล้วก็จะมีตัวใช้ตัว setter นะครับ ไม่แน่ใจมันชื่ออะไรนะ มันจะเป็นตัวที่ทำให้ตัว decal เนี่ยติดกับตัวกันพลาง่ายมากขึ้นนะครับผม ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับ การต่อกันพลาสักตัวหนึ่งเนี่ย เพราะว่าความสุขของมันเนี่ยคือช่วงเวลาที่เรา กำลังสร้างมันขึ้นมาครับกำลังต่อกำลังประดิษฐ์มันขึ้นมานะ ไอความรู้สึกหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ ผมว่ามันไม่เท่ากับตอนที่กำลังต่อผมเลยเข้าใจเลยว่าทำไมเวลาแบบไปดูในกลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยนะครับพวกขายซากหรือว่าขายตัว กันพลาที่ต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างถูกกว่า กันพลาที่ซื้อมายังไม่ประกอบคือผมมาเพิ่งตกตะกอนเริ่มพวกเนี้ยประมาณแบบ 3-4-5 ปีนี้เองครับว่าแบบจริงๆความสุขของมันเนี่ยก็คือแบบการได้ต่อเนี่ยแหละครับ แล้วก็ยิ่งกว่าการได้ต่อเนี่ยคือการดัดแปลงมันให้เป็นไปในแบบที่เราชอบแล้วก็ถูกใจเรานะครับ สุดท้ายนี้ผมก็จะปิดงานนะครับด้วยการพ่นตัว clear นะครับ clear ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น clear กึ่งเงากึ่งด้านนะครับแต่จริงๆส่วนตัวเนี่ยจากที่ใช้ clear มาหลายๆตัวนะผมชอบ clear เงาที่สุดแล้วนะแต่ก่อนนะใช้แต่ด้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยากจะด้วยความที่มันเป็นเหมือนผมเริ่มต้นซีรีส์ใหม่เนาะคือเป็นซีรีส์ตัว กันดั้มภาคแรก high grade นะผมก็จะอยากใช้ clear ที่ไม่เหมือนกับที่เคยใช้มานะผมก็จะใช้เป็นกึ่งเงากึ่งด้านนะครับคือต่อจากนี้เนี่ยถ้าต่อซีรีส์ high grade ที่มาจากกันดั้มภาคแรกนะครับภาค 0079 เนี่ยผมต้องการที่จะใช้ clear กึ่งเงากึ่งด้านทั้งหมดเลยนะฮะ วิธีการใช้เนี่ยก็ไม่ยากนะครับก็เหมือนพ่นสเปรย์ทั่วไปนะเราก็ต้องกะระยะห่างจากตัวโมเดลเนี่ยสักประมาณ 30 เซนก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะใกล้กว่านั้นหน่อยก็ได้นะแล้วก็พ่น2รอบนะด้านหน้าด้านหลังพ่นบางๆพ่นเคลือบนะครับผม ก็ พ่นทีละฝั่งนะแล้วก็รอให้แห้งสักประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งกำลังดีนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคของผมนะก็ อาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับผม ที่ต้อง แนะนำไว้ก่อนเลยก็คือควรจะพ่นในช่วงที่อากาศไม่ชื้นมากนะครับมีแดดหน่อยก็ดีนะแล้วก็ ควรจะปัดฝุ่นนะครับปัดฝุ่นตัวชิ้นงานก่อนพ่นนะครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยไปจับนะครับผมแต่ถ้าดูจากในคลิปผมเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่า homemade นิดนึงนะก็ใช้กระดาษลัง มากั้นแล้วก็ผมก็เปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยแล้วก็พ่นเอานะจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่พ่นเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่แมสใส่อะไรหน่อยนะครับระวังมันเข้าตาแล้วก็อย่าสูดดมมากเกินไปนะครับ และนี่นะครับก็คือ gogg หลังจากที่ปิดงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีไปเพิ่มเติมอะไรเล็กน้อยนะสังเกตว่าพื้นผิวนะครับของตัวงานเนี่ยจะมีความดูเหมือนขรุขระแล้วก็ ต้องพูดว่ามีความดูเหมือนจะด้านนะครับแต่ว่า texture ก็ยังเป็นเงาอยู่ดีนะนั่นก็ <laughs> คงเป็นคำนิยามของคำว่ากึ่งเงากึ่งด้านครับแล้วตัวหน้าของมันครับหน้าจอลูกตามันเนี่ยผมเอาตัว marker สีดำระบายนะครับผมด้วยความที่อย่างที่บอกนะผมไม่ได้มี airbrush นะครับก็จะใช้เป็นแบบธรรมดาเนี่ยแหละฮะใช้ marker ระบายเอาเลยนะ สังเกตว่างานเริ่มจะออกมาดูโอเคกว่าตอนแรกในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมีเพิ่มเติมอะไรเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาภาพมุมต่างๆมาให้ดูนะครับ จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้พูดว่าจบหลายรอบ อันนี้คือจบจริงๆนะครับ จบแล้วนะ ตัวนี้คือเป็นเหมือนเป็นตัว final จริงๆนะครับ ของตัว Gogg High Grade อันนี้ผมจะเทียบให้ดูกับตัว High Grade ของซีรีส์ล่าสุดเลยนะ ก็คือตัว Caliban Gundam นะครับ จากซีรีส์ภาค The Wish for Mercury นะครับ ขนาดก็จะจริงๆแล้วไล่เลี่ยกันเลยนะ เกือบเท่ากันเลยนะครับผม และนี่ครับก็คือทั้งหมดของพากันบิวกันพานะครับผม เพิ่งคิดชื่อได้ตอนตัดต่อนี่เลยนะครับผม สำหรับ Gogg High Grade นะครับผม ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้จริงๆแล้วมีจุดกำเนิดมาจากการที่ผมเป็นคนที่ต่อกันพาอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆก็ต่อมาหลายตัวมากนะครับผม แล้วก็ช่วงหลังเนี่ย มีคุยกับเพื่อนว่าเพื่อนเนี่ยจะมีห้องเก็บของนะครับ ที่เราสามารถไปฝากของเก็บไว้ได้นะ คือผมคิดว่าปัญหาหลักๆของคนที่เล่นพวกโมเดลเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่มีตังค์ซื้อหรืออะไรหรอกครับ ใหญ่ๆจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่มีที่เก็บนะครับผม พอเพื่อนเนี่ย offer ที่เก็บมาให้เราเนี่ยผมก็เลยเอ้ยเราอยากเอากันพาของเราไปเก็บที่ห้องเพื่อนนะครับผม ทีนี้ผมก็เลยอยากทำธีมให้มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยจะขนตัวอะไรไปเก็บก็ได้ ผมก็เลยทำธีมขึ้นมาว่าผมนะอยากจะเอา พวกกันพาที่เป็นจากกันดั้มภาคแรกนะครับไปเก็บไว้เป็นพวก high grade UC นะครับไปเก็บไว้ที่ห้องของเขา ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยก็มีที่มาอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมอะ ดูกันดั้มตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ว่ามันจะเป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่ผมมาดูตอนที่ยังไม่ได้ชอบกันดั้มนะ ก็คือไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้คนทันกันอยู่ไหม ก็คือตัวเคโรโรนะครับ เคโรโรเนี่ยจะเป็นคนที่คลั่งกันดั้มมาก แล้วก็จะแบบมีการพาของพวกหุ่นตัวประกอบ ใช้คำว่าเบสเลยการของภาคแรกอะเยอะมากแบบนางเก็บเป็นคอลเลกชัน Master Grade เลยนะครับ ผมก็คิดว่า สักวันผมอยากมีแบบนั้น แต่ว่าตอนแรกอะผมไม่อินนะว่าทำไมต้องเก็บพวกตัวลูกกระจอกวะ แต่ตอนที่โตมาอายุเท่านี้แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีเสน่ห์มากเลย เราอยากทำอย่างนั้นอะเราอยากมีห้องเก็บที่แบบเปิดเข้ามาเฮ้ยเป็นแบบมีซาคุมีแบบเกลกุ๊กมีแบบอากายอะไรเงี้ยมีแบบพวกหุ่นตัวประกอบของภาคแรก ครบเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าจะเป็น Master Grade เนี่ยก็คิดว่า อาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะขนาดนั้นนะครับในช่วงนี้นะก็เลยคิดว่าทำเป็น high grade ละกันนะแล้วก็ไหนๆก็ต่อกันพาแล้วด้วยนะก็เลยอยากลงจริงๆช่องนี้ผมทำไว้ลงหลายอย่างนะแต่ว่า ลงคอนเทนต์ยูกิเยอะจนกลายเป็นช่องยูกิ 100% แล้วนะครับก็ขออนุญาตเอา เขาเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวมาขอแทรกลงหน่อยละกันนะครับผม ก็เข้าใจว่าอาจจะมีคนที่ไม่ได้ชอบนะหรือว่าอาจจะมีคนที่ชอบผ่านมาเห็นก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็น พื้นที่ สำหรับคุยกันและกันเผื่อจะมีคนชอบการพานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับให้เกรดตัวหน้าผม พูดว่ามีแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะมีคลิปแบบนี้อีกยังไงก็มีแน่นอนครับแต่อาจจะไม่ได้บ่อยเท่าคลิปยูกินะครับยังไงก็ ติดตามชมกันได้นะครับ